เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะ เกมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเรื่องการชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแต่เข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการและคนที่จะซวยที่สุด คือชูวิทย์ นะฮะเพราะจะต้องถูกดำเนินคดีนี่ผมบอกไงก็โดนฟ้องกลับภูมิใจไทยก็ไม่ยอมหรอกเห็นไหมฮะบังเอิญฟลุกภูมิใจไทยเขา จะฟ้องและไม่ใช่ฟ้องอย่างเดียวฮะ ฟ้องทั้งประเทศเลยทีเดียวงานนี้ชูวิทย์อ่วม ไม่น้อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นที่ภูมิใจไทยเอาคืนนะ ฟ้องชูวิทย์ทั่วประเทศคราวนี้ก็มีการร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการ สังเคราะห์กัน
ลุงชูวิทย์สวัสดีครับ
เอาสวัสดีลูก นี่จะถามอะไรหน่อยลูก
ครับผม
กัญชาดีไม่ดี
ไม่ดีครับ
เออโรงเรียนอะไรวัดเจ๋งยังเลยนะ
โรงเรียนวัดยางครับ
เออโอเคกัญชาเป็นยาเสพติดกัญชาเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำไมเขาขายกัน คุณเราว่าเนี่ยไอคนที่มันคิดนโยบายเนี่ยมันเลวไหม
เลวครับ
โอ้โห นี่ไม่ได้เตรียมกันนะเว้ยไอ้ห่าที่จะมาหาว่าเตรียม เออใจมาเอาถ่ายรูปลูกถ่ายรูปกันอืม ดูมือเราต่อต้านกัญชา เราต่อต้านกัญชาไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย
นี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีกรณีการดำเนินการไปตลอดเวลาเนี่ยผมจะเรียนว่านี่คือการกระทำที่ผิดกฎหมายซึ่งพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดี เพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของเรานะครับและโดยยึดหลักว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปรเราจะปล่อยให้คนทำผิดกฎหมาย มาทำเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้กฎหมายไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ใช่ปิดปากคุณชูวิทย์แต่เราต้องการที่จะให้คุณชูวิทย์ถ้าจะใช้เสรีภาพในฐานะประชาชนเพื่อมาติชมด้วยความเป็นธรรมเรื่องนโยบายต่างๆเราไม่มีปัญหาแต่ถ้ามาใส่ร้ายป้ายสีดำเนินการไปตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิด ต่อพรรคภูมิใจไทย วันนี้ เราจะเริ่มคดีแรกครับวันนี้เราจะมีการยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยอาศัยอำนาจตาม พระราชบัญญัติคณะกรรมการการเลือกตั้งมาตรา ยี่สิบสอง ซึ่งกฎหมายในมาตรา ยี่สิบสอง ตามพรบกกตเนี่ยกำหนดไว้ว่า กกตเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะกำกับดูแลให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมจะต้องให้เกิดความเรียบร้อยและ ไม่ว่าจะอยู่ในระหว่าง มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งหรือไม่สองก็คือพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตราเจ็ดสิบสามซึ่งห้ามไม่ให้ผู้ใดใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นซึ่งมีจะมีผลทำให้ประชาชนมีความเข้าใจหลงผิดในคะแนนนิยมซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นโทษทางอาญาและหลังจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของบุคคลที่ได้รับผลกระทบจาก การดำเนินการการกระทำของคุณชูวิทย์นะครับที่เป็นผู้เสียหายจากการใส่ร้ายหมิ่นประมาทต่างๆก็จะมีการดำเนินคดีนะครับพรรคตัวพรรคเช่นพรรคก็จะมีการดำเนินคดีในส่วนของหัวหน้าพรรคก็ถ้าพบว่าคุณชูวิทย์มีการหมิ่นประมาทหรือเลขาธิการพรรคคือท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เห็นว่ามีการกระทำผิดก็จะมีการดำเนินคดีกันไปรวมถึงผมได้ทราบมาว่า มีหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม การ รถไฟหรือรฟม.ที่คุณชูวิทย์ได้ไปดำเนินการหมิ่นประมาทหรือดำเนินการ ใส่ร้ายอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละหน่วยงานก็จะดำเนินคดีของแต่ละหน่วยงานไป แปลว่าณวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนที่มีการติดต่อมาว่าเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแล้วทำไมพรรคถึงปล่อยให้ มีคนแบบคุณชูวิทย์ได้มีการนายชูวิทย์เนี่ยดำเนินการไปเรื่อยๆโดยที่ปล่อยปละละเลยอย่างนี้ดูเหมือนว่าไม่ให้สนใจก็ยืนยันครับว่าเรื่องนี้เราจะเริ่มดำเนินคดีสิ่งที่เป็นคดีต่อไปก็คือวันนี้ผู้สมัครใน ภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ร้อยเขต ซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำของคุณชูวิทย์ก็จะมีการดำเนินคดีของกับคุณชูวิทย์ในแต่ละเขตเลือกตั้ง สี่ร้อยเขต สองก็คือ จะมีการร้องกับกกต.จังหวัดในแต่ละเขต และมีการฟ้องคดีอาญาต่อคุณชูวิทย์ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์ไม่ไม่ไม่กลัวที่จะติดคุกเพราะท่านมีประสบการณ์ในเรื่องการติดคุกแล้วท่านอาจจะเสพติดเรื่องของการติดคุกเพราะฉะนั้นการที่มีคดีมากๆก็ท่านอาจจะชอบก็ได้แต่เราไม่ไม่ได้หวังที่จะทำในสิ่งที่ท่านชื่นชอบนะครับแต่เป็นเรื่องที่เราจะทำตามเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ ในการปกป้องในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติคุณของเราที่จะไม่ต้อง ให้มีใครก็ตามที่ไม่สนใจ กฎหมายมาล่วงละเมิดต่อกฎหมาย
กระบวนการวิเคราะห์ฮะก็ ทางภูมิใจไทยนะทางอนุทินนะก็บอกไม่มีปัญหาอะไรแต่ชูวิทย์ก็อย่าทำผิดกฎหมายแล้วกัน สุประชัยก็ออกมาแถลงข่าว ว่าการออกมาเคลื่อนไหวของชูวิทย์มีเจตนาจะใส่ร้ายภูมิใจไทย มีการเอาคลิปวิดีโอที่ชูวิทย์นะไปบอกไปให้สัมภาษณ์นะแล้วก็ผ่านสื่อแล้วก็บอกแม่ค้าว่าอย่าเลือกพรรคภูมิใจไทย นะก่อนหน้านั้น ชูวิทย์ ก็มีการไปร้องที่ทำเนียบรัฐบาลเอาผิดนะฮะ กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมน้องเนวินชิดชอบ นะต่อมาน้องเนวินชิดชอบ นะก็ปรากฏว่าถูกพักการทำงาน เพราะฝ่ายฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นะครับคือนำโดยเพื่อไทยเนี่ยไปยื่น นะฮะเรื่องของการถือครองหุ้นสื่ออยู่มาสี่ปีไม่เดือดร้อนมาเดือดร้อนกันไม่กี่วันที่ผ่านมาจนเป็นที่มาของการพักการทำงาน นะครับต่อมาเรื่องรถไฟสายสีส้ม นำเข้าสู่ครม.นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนายกรัฐมนตรีขอให้ถอนออกไปก่อนนะต่อมานะชูวิทย์ก็ไปร้อง ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเอาผิดศักดิ์สยามเอาผิด ภูมิใจไทยนะฮะต่อมานะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออนุทินชาญวีรกูลศักดิ์สยาม นะฮะ ก็ไปเจอ บิ๊กป้อมนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ปฏิเสธว่าไม่มีดีลลับไม่มีข้อตกลงลับอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ล่าสุดนะก็มีการแถลงข่าว ฟ้องชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เรื่องมันยาวเนี่ยนะตึ๊ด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 ไปมาเข้าใจเนี่ยผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะ นะว่าเรื่องนี้เป็นเพียงเกมการเมือง นะและที่สำคัญคนที่จะลำบากที่สุดงานนี้จุดจบคนที่จะซวยที่สุดคือชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ชูวิทย์ก็ไม่กลัวชูวิทย์ก็บอกว่าอ้าวฟ้องมาก็ฟ้องกลับนะ นะฮะหลังจากที่ไปร้องที่ปปชนะฮะก็เป็นการต่อสู้ของชูวิทย์ชูวิทย์เขากำลังไม่ค่อยสบายอ่ะ นะไม่ค่อยสบายตอนนี้ร่างกายก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เขาก็พยายามออกกำลังกายอย่างเต็มที่ นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจ นะฮะก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ มีการไปเจอกันระหว่างอนุทินศักดิ์สยามซึ่งโดนชูวิทย์ร้องเรียนปุ๊บ อีกวันมาปุ๊บเล่นชูวิทย์เลย นะครับเอาละในเชิงในหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณทางการเมืองกัน นะฮะแน่นอน ชัดเจนคำพูดของอนุทิน คำพูดของเนวินที่พยายามจะอยู่จากฝ่ายขวาพยายามจะเบี่ยงเป็นฝ่ายซ้าย ทั้งที่ พรรคภูมิใจไทยตั้งวันที่หกเมษายนคือวันจักรี นะก็พยายามจะเบี่ยง พอสัญญาณการเมืองมันออกมาก็โดนสัญญาณทางการเมืองกลับไปจนเป็นที่มาของการเคลื่อนตัวละครคือชูวิทย์ เคลื่อนขึ้นมาจะมีการร้องเรียนพรรคภูมิใจไทยเล่นงานพรรคภูมิใจไทยเป็นที่มาของพรรคการทำงานเกิดขึ้นตามลำดับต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 ับเกิดขึ้นมา เอาละเกมนี้ นะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมเคยเรียนมาตลอดว่าจุดจบชูวิทย์จุดสิ้นสุดชูวิทย์ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทุกที แต่ถ้าชูวิทย์มีข่าวว่าเขาไม่สบายนะไม่สบายไม่ค่อยมากเลยเขาไม่กลัวเลยล่ะ นะครับนั่นหมายความว่าเขาสู้ยิบตา เกมนี้เป็นการสกัดอนุทินใช่ไหมใช่ นะครับซึ่งตอนนี้คนที่อยู่พรรคอนุทินนี่ก็ละสัมละสายละ กระแสของพรรคกลับดาวลงแล้วพรรคเขาก็ไม่ยอมเขาก็สู้ นะฮะสุภชัยก็ยืนยันจะฟ้องชูวิทย์แล้วให้สสฟ้องชูวิทย์ทั่วประเทศ นะครับซึ่งตรงนี้ชูวิทย์ก็ต้องสู้ในทางคดี ด้วยการรวมคดีนะฮะแล้วก็จะเล่นงานกลับแต่ประเด็นคือไปเล่นงานกลับเพราะข้อหาอะไรอ่ะ เล่นก็ยังสุดเหนียวแหละ เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะ เกมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเรื่องการชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแต่เข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการและคนที่จะซวยที่สุด คือชูวิทย์ นะฮะเพราะจะต้องถูกดำเนินคดีนี่ผมบอกไงก็โดนฟ้องกลับภูมิใจไทยก็ไม่ยอมหรอกเห็นไหมฮะบังเอิญฟลุกภูมิใจไทยเขา จะฟ้องและไม่ใช่ฟ้องอย่างเดียวฮะ ฟ้องทั้งประเทศเลยทีเดียวงานนี้ชูวิทย์อ่วม ไม่น้อย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไท จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย